นะครับดูคำสั่งนิดนึงครับ direction เนอะ Four words or phrases marked A B C D เนอะ are given beneath each sentence. Choose the one word or phrase that best completes the sentence. ดูนิดนึง แค่ direction เองเนอะยังมีเรื่องราวน่าสนใจเลยฮะ four words แล้วก็ phrases mark ตัวนี้ ed เนอะนะครับมัน verb ช่องที่3เนี่ยจดไว้แล้ว v3 ที่มาที่ไปเนอะจดไว้หน่อยมันมาจากช่วยขออนุญาตโน้ตเนอะมาดูนิดนึง mark ตัวเนี้ยมันก็มาจาก which อย่างเงี้ยฮะ มันมีสี่คำนะหรือไม่ก็สี่ phrases นะใน choice เนี่ยไอ้ phrases เหล่าเนี้ยหรือคำเหล่าเนี้ยมันที่ซึ่งทำไม which are marked มันถูก mark ถูกกำหนดเครื่องหมาย ถูกกำหนดเครื่องหมายให้เป็น A B C D ประมาณนั้นน่ะเวลาเราลดรูปอ่ะอย่างนี้ลักษณะนี้คือ adjective clause ลดรูปฮะนะครับ reduce adjective clause เนอะเนี่ยลดรูปไงนะครับเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะ ตัด which ออกเห็นไหมตัดเวลาตัด which ออกตัดแค่ which ออกไม่ได้นะ เพราะถ้าเราเอา r ค้างเอาไว้เอาตัวนี้ค้างเอาไว้ มันจะกลายเป็น verb แท้อยู่มันยังสามารถบ่ง tense ได้เนอะมันต้องเอาไอ้นี้ออกไปด้วยนี่ verb ช่องที่ 3 ใช่ไหม verb to be v3 ใช่ไหมถูก mark ใช่ไหม mark ว่ากำหนดเครื่องหมายใช่ไหม which are marked ก็คือถูกกำหนดเครื่องหมายให้เป็น A B C D ใช่ไหมเดี๋ยวที่จะขยายความตรงนี้อยู่นะครับเวลาเราลดรูปเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเขาลดรูปมาให้ดูฮะลดรูปสวยกว่าเสมออยู่แล้วนะฮะเป็นโครงสร้างที่ advanced กว่าเสมออยู่แล้วนะนะครับเวลาเราเขียนเองเนี่ยหรือในข้อสอบเองเห็นโครงสร้างลดรูปประจำเลยฮะเราต้องรู้ว่ามันคือ V2 หรือ V3 ที่มาที่ไปตรงเนี้ยอันนี้มันเป็น V3 teacher เราจะต้องรู้ทำไมก็ V2 V3 มันเขียนเหมือนกันไม่ใช่มันก็ ed เหมือนกันไม่ใช่เหรอ บางคำมันเป็นแบบนั้นฮะแต่ไม่ใช่ทุกคำไง break broke broken freeze froze frozen มันเหมือนกันที่ไหนล่ะ จริงไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทราบว่าเราต้องใช้ V2 หรือ V3 ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็น V3 ใช่ไหมฮะ มันมาจาก which are marked ใช่ไหมแล้วก็ตัด which ทิ้งแล้วก็ต้องตัดตัว verb to be เข้าทิ้งด้วยอ่ะตัดตัวไอ้ตัว auxiliary ตัว helping verb อ่ะสุดท้ายมันก็จะเหลือตัวหลังของมันอ่ะซึ่งมันมาจากโครงสร้าง V3 ใช่ไหม verb to be บวก V3 ไอ้นี่มันคือ V3 ไง โอเคไหมแล้วก็โน้ตมันคือ V3 นะฮะ ได้เนาะนะครับทำไมแล้วทำไม are given ประธานก็คือไอ้เจ้าตรงเนี้ยนี่นี่นี่เห็น are ไหมนะครับ four words or phrases สี่คำสี่วลีอะไรที่ว่าเนี่ยนี่คือประธานหลาย ๆ ตัวไงเป็น plural ไงก็ใช้ are ไงไม่ใช่ is ไงเห็นไหมที่ใช้ are เพราะมันมีหลาย phrases หลาย words เห็นไหมนะครับ are given beneath each sentence ให้ choices มาแล้วเนอะใต้ประโยคเนอะเห็นไหมให้ choose the one word, the one word นะครับ or phrase เลือกแค่คำเดียวหรือไม่ก็ phrase เดียวนะวลีเดียวเนอะก็คือ choice เดียวนั่นเองนะครับ that best completes the sentence ไอ้คำ best ที่ว่าลองทายสิฮะ เห็น complete ไหมเป็น verb ใช่ไหมนะครับให้เลือกหนึ่งคำที่ซึ่งทำไมหนึ่งคำที่ซึ่งทำไมที่ซึ่งมันทำให้ประโยคมันสมบูรณ์ complete สมบูรณ์เนี่ย complete เติม s เป็น verb ไงที่มัน complete อ่ะ หนึ่งคำ หนึ่งคำหนึ่ง phrase หนึ่งวลีอะไรก็แล้วแต่ที่มัน complete sentence ทำให้ sentence มันสมบูรณ์อ่ะ อย่างที่สุด best ตรงนี้ฟังก์ชันไปเลยฮะ มันขยาย verb นี่เป็น verb ใช่ไหม best ต้องเป็น adverb เราก็จดไว้ใช่ไหมเราเวลาเราจดเราก็แอบโน้ตเอาไว้อ๋อที่เขาบอก best เป็น adverb เนอะเราก็แอบโน้ตไว้ใช่ไหมโน้ตไว้ข้างบนคำว่า best ก็ได้เราก็โน้ตด้วยแบบเนี้ย เห็นไหม จะรู้ว่ามันเป็น adverb ขยายแล้วก็โยงลูกศร เราจะเข้าเรื่องแล้วนะฮะโยงลูกศรมาหาคำว่า complete เราจะรู้ว่า best เป็น adverb ขยาย verb คำว่า complete Teacher ที่จะเคยบอกว่า adverb นั้นลงท้ายด้วย ly ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ทุกคำฮะ คำว่า fast คำว่า best พวกนี้เป็น adverb ได้เป็น adjective ได้โดยที่ไม่ต้องเติม ly จดไว้นะฮะคำว่า best คำว่า fast เราจะไม่ต้องเติม ly นะ มันทำได้เลยฮะ มาขยายกริยาได้เลย มาลุยกันเลย ดูข้อแรกเลย ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์ให้มันต้องใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ